นานมาแล้วสาวน้อยและแม่ของเธอได้ออกไปเก็บผลเบอร์รี่ให้พ่อผู้ซึ่งทำงานหนัก แต่สิ่งที่ทั้งสองคนได้พบคือป่าอันมืดมิดเงียบงันและพุ่มไม้ที่ว่างเปล่ากระนั้นด้วยความตั้งใจที่จะหาผลเบอร์รี่สาวน้อยซุกซนได้ปล่อยมือแม่และวิ่งหายเข้าไปในหมู่ไม้เสียงร้องของแม่ผู้กังวลเลือนหายไปในขณะที่สาวน้อยวิ่งไปข้างหน้าข้ามเถาวัลย์ลอดกิ่งไม้ลึกเข้าไปในป่าเธอรู้สึกถึงสายตาแปลกๆที่จ้องมองอยู่เด็กสาวนึกถึงนิทานน่าขนลุกที่แม่เคยเล่าและเกิดคอแห้งขึ้นมา ฉับพลันนั้นปีศาจค้างคาวก็ปรากฏมันทักทายเธออย่างอบอุ่นและกัดปีกของตัวเองมาเธอเด็กน้อยดับกระหายเสียสิมันเอ่ยเธอดื่มเลือดสีเข้มแล้วยิ้มอย่างมีความสุข เมื่อเดินผ่านสุสานเมฆพายุน่ากลัวตั้งเขาและอากาศก็หนาวจับใจโดยพลันเด็กหญิงตัวสั่นภายใต้เสื้อผ้าบางเบาและผู้ถักทอความมืดก็ปรากฏแค่เพียงดีดนิ้วมันเปลี่ยนหมอกให้กลายเป็นชุดที่สวยงาม มาเถิดเด็กน้อยทำตัวให้อุ่นไว้มันเชื้อเชิญเธอจึงมีเสื้อผ้าห่มร่างกายและยิ้มอย่างสุขใจ เธอเดินทางไปบนแม่น้ำลึกที่ดูอันตรายด้วยหวังว่าเรือที่พบจะพาเธอกลับบ้านได้ แต่ความหิวกัดกินเธอและใจที่เริ่มอ่อนล้า ปีศาจปลาก็ปรากฏตัวและมอบครีบอันหนึ่งให้เธอ กินซะสิเด็กน้อยกินให้เต็มที่เด็กหญิงจึงกิน แล้วก็ยิ้มอย่างมีความสุขอีกครั้ง เธอเดินทางต่อไปเข้าสู่ใจกลางป่าอันมืดมิด แล้วอาชาเหล็กก็ปรากฏตัวมันสง่างามด้วยเฟืองสีทองมันไม่เอ่ยอะไรเมื่อเด็กหญิงเดินเข้าไปใกล้แล้วเธอก็คว้าสิ่งที่เธอคิดว่าเป็นของขวัญ เจ้าอาชาโกรธและเรียกสัตว์ประหลาดตัวอื่นๆมาในใจของเด็กหญิงเต็มไปด้วยความกลัวขณะที่สายลมบ้าคลั่งหมุนวนรอบตัวอสุรกายทันใดนั้นแม่มดก็ปรากฏตัวขึ้นดูมืดมนและสูงสักเรามอบของขวัญแต่เจ้ากลับไม่รู้จักพอเธอคำรามและถึงเวลาที่เจ้าต้องชดใช้ตาเด็กสาวถูกขังอยู่ภายในกระจก พ่อแม่ที่ตามหาเธอมาตลอดทั้งวันในที่สุดก็มาถึง ผู้เป็นพ่อเข้าต่อสู้กับแม่มดด้วยความเดือดดาลขณะที่สัมผัสรักของผู้เป็นแม่ทำให้คาถามืดมลายไป แต่แม่มดนั้นแข็งแกร่งมากและพ่อตะโกนว่าช่วยลูกเราแม่ได้รีบพาลูกไปยังที่ปลอดภัยในขณะที่ป่าถูกกลืนกิน แม้กระทั่งตอนนี้ป่าที่มอดไหม้ก็ยังเป็นเครื่องเตือนใจอันน่าเศร้าถึงการเสียสละของพ่อจนทุกวันนี้ยามเมื่อเด็กคนไหนจ้องเข้าไปในป่าที่มอดไหม้นานเกินไป ก็จะถูกหลอดหลอนด้วยฝันร้ายของการหลงทางขณะออกไปเก็บผลเบอร์รี่